เตรียมพร้อมสำหรับความสนุกสุดระทึกในโลกแห่งป่าใน เก้าสิบเก้า Nights in the Forest ที่งานฮาโลวีนกำลังพลิกโฉมการผจญภัยให้คุณ แต่เชื่อเถอะหรือไม่ว่าการอัปเดตนี้ไม่ได้แค่เพิ่มบรรยากาศวันครุฑแต่ยังมาพร้อมกลยุทธ์และความลึกที่อาจทำให้คุณติดเกมทั้งคืน มาดูอัปเดตนี้กันให้ละเอียด โดยเฉพาะอีเวนต์ Trick or Treat และ Potion Making ที่ได้เปิดตัวไปสองส่วนแล้ว และยังมีส่วนที่ สาม รออยู่ที่มุม เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้พร้อมเคล็ดลับและคำแนะนำเพื่อให้มือใหม่เข้าใจง่ายขึ้นเช่นกัน เก้าสิบเก้า Nights in the Forest ได้อัปเดตธีมฮาโลวีนมาเป็น สาม ช่วงใหญ่ โดย สอง ช่วงแรกคือ Trick or Treat และ Potion Making ได้เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ทีมงานของเราเลยรวบรวมรายละเอียดอีเวนต์ทั้งหมดไว้ให้คุณ และยังอัปเดตต่อเนื่อง เมื่อส่วนที่ สาม วางจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ หยุดคิดถึงเกมนี้แค่การเอาชนะศัตรูในป่า มันคือการผสมผสานระหว่างการสำรวจความคิดสร้างสรรค์ และการโต้ตอบที่สนุกสนานแบบที่ไม่คาดฝัน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม อีเวนต์นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มไอเทมใหม่ แต่ยังเปิดโอกาสไอ หากคุณทดลองกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอาจทำให้คุณกลายเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดกว่าคนอื่นๆ ส่วนที่ หนึ่ง Trick or Treat วิธีการหาเทียนฮาโลวีน วิธีการเล่น Trick or Treat บ้านที่เหมาะสำหรับเล่น Trick or Treat วิธีการหาแคนดี้ Candies ร้านค้า Candie Shop คลาสอาชีพ Trick or Treater ส่วนที่ สอง Potion Making การผสมน้ำยา คลาสอาชีพ Witch ส่วนที่ หนึ่ง Trick or Treat อัปเดตแรกนี้มุ่งเน้นที่เกม Trick or Treat ในธีมฮาโลวีน ผู้เล่นจะต้องจุดเทียนฮาโลวีน Halloween Candle หน้าเรือนในด่านต่างๆของ เก้าสิบเก้า Nights in the Forest เพื่อเริ่มกิจกรรมสนุกๆ คุณจะสังเกตบ้านเหล่านี้ได้ง่ายๆ จากฟักทอง และใยแมงมุม ที่ประดับป่าและสามารถเคาะประตูบ้าน เอ็น พี ซี ต่างๆ เพื่อให้พวกเขาโผล่ออกมาทำกิจกรรม บางคนจะมอบขนมแคนดี้ Candies ให้คุณบางคนอาจเล่นกลเพื่อความบันเทิง แคนดี้เหล่านี้มีประโยชน์มาก เพราะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆ ได้ และยังมีวิธีการหาเพิ่มเติมอีกหลายช่องทางตามที่เราจะอธิบายต่อไปหากคุณเป็นมือใหม่ ลองนึกภาพว่ามันเหมือนการเดินทางท่องป่าที่ไม่ใช่แค่ต่อสู้ แต่ยังมีส่วนของการโต้ตอบ และการเก็บสะสมที่ทำให้น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น วิธีการหาเทียนฮาโลวีน เทียนฮาโลวีนเป็นไอเทมสำคัญสำหรับจุดเริ่มกิจกรรมคุณสามารถรับได้จากหลายวิธี และหากใช้คลาสพิเศษ Trick or Treater จะเพิ่มโอกาสได้รับมากขึ้น เราจะอธิบายคลาสนี้ในภายหลังเศร้า จากการเปิดหีบสมบัติใน map จากการกำจัดผู้ศรัทธาลัท Cultist จากการเสร็จสิ้นการบุกโจมตีลัทธิ Cultist Raid จากการพิชิตป้อมปราการลัทธิ Cultist Stronghold ป้อมปราการลัทธิเป็นแหล่งที่แจกเทียนได้มากที่สุด ยิ่งคุณเอาชนะได้มากเท่าไหร่ลัทธิก็จะปรากฏตัวเพิ่มขึ้นทำให้โอกาสได้เทียนสูงขึ้น สามารถรับได้ราว สามถึงสิบ เล่มหรือมากกว่านั้น สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยว่าทำไมต้องเลือกป้อมนี้แน่ๆ เพราะมันเป็นโหมดที่ท้าทายแต่คุ้มค่าหากคุณอยากสำเร็จเร็วขึ้น ขอแนะนำใช้คลาสไซบอร์กหรืออาวุธพลังงาน เช่นปืนเลเซอร์ และอาวุธระยะประชิดอย่าง Infrared Sword Obsidian Hammer หรือ Morning Star เพราะจะช่วยกำจัดศัตรูได้รวดเร็วยิ่งขึ้น หรือลองคลาสเอเลียนพร้อม ray gun เพื่อจัดการและศัตรูที่ซ่อนตัวในมุมมืดได้ โดยไม่ถูกตรวจจับนอกจากนี้เลือก Volcanic Biome เพราะที่นี่มีลัทธิเยอะมาก และเคล็ดลับสำคัญ อยู่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะยิ่งใช้เวลาเทียนจะ drop เยอะขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดความเห็นแตกต่าง ผู้เล่นบางคนบ่นว่าการเลือก biome นี้ยากเกินไปคุณคิดว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่ มาวิพากษ์กันในคอมเมนต์ วิธีการเล่น Trick or Treat เมื่อมีเทียนฮาโลวีนแล้วก็เริ่มสนุกได้เลย เล่นได้ที่บ้านใดก็ได้โดยวางเทียนตรงประตูแล้วเคาะในเวลากลางคืนจากนั้น รอ เอ็น พี ซี มาปรากฏตัวจะเลือกให้ของหรือเล่นกล ก็ต้องลุ้นกันเอาหากเป็นมือใหม่ ลองนึกถึงมันเหมือนการเสี่ยงโชคในงานปาร์ตี้ที่อาจได้รางวัลใหญ่ หรือแค่ความสนุกสนาน Trick ให้ของเศร้าหาก เอ็น พี ซี เลือก Trick คุณจะได้รับรางวัลต่างๆ Trick เล่นกลเศร้าหากเลือก Trick คุณอาจได้มุกตลกเล็กๆ และไอเทมอื่นๆ ตาม list นี้ รางวัลจาก Trick โลหะ Broken Radio Broken Microwave เชื้อเพลิง Fuel Canister อาหาร Carrot Cake Pumpkin Candy Corn Cotton Candy Candy Apple Pumpkin Pie อาวุธ Laser Cannon Ray Gun Frozen Shurikens เครื่องป้องกัน Frog Boots สกุลเงิน ห้า เอ็กซ์ Mossy Coins Candies ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนคุณจะได้รับแคนดี้สามอัน หรือ สี่ อันหากเป็นคลาส Trick or Treater ซึ่งจะหล่นลงพื้นและหายไปภายใน สี่สิบ วินาที ดังนั้นรวดเร็วเก็บเอาไว้ บ้านที่เหมาะสำหรับเล่น Trick or Treat ใน map มีบ้านทั้งหมด สิบ หลังที่รองรับกิจกรรมนี้สังเกตได้ง่ายจากฟักทองที่ประดับอยู่นั่นคือจุดวางเทียนของคุณ หากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ที่อาจสับสนอย่าลืมสำรวจ map ให้ทั่วถึงเพราะบ้านเหล่านี้กระจายอยู่ในป่าต่างๆ และการค้นหาพวกมันจะเพิ่มความตื่นเต้นในการเล่น วิธีการหาแคนดี้ Candies นอกจากจาก Trick or Treat แล้วยังมีช่องทางอื่นๆ ให้ได้แคนดี้เพิ่มเติมอีก เพื่อให้คุณสะสมได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่อยากอัปเกรดไอเทมเร็วๆ จาก Trick or Treat ตามที่อธิบายข้างบน จากการสนทนากับ Happy the Halloween Guy จากการเก็บในล็อบบี้ จากโค้ดพิเศษ ตรวจสอบได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www online station net slash mobile game slash เก้าเก้าสามศูนย์หนึ่งหก ถ้ายังไม่ได้ใช้กรอกเลยเพื่อรับรางวัลฟรี สำหรับการเก็บในล็อบบี้เพียงเดินสำรวจให้ดีๆ คุณจะเห็นแคนดี้หล่นอยู่ตามพื้นและเก็บได้ทันที ส่วนการคุยกับ Happy the Halloween Guy สามารถรับได้ครั้งละหนึ่ง โดยสนทนาตามลำดับนี้ I have a question ฉันมีคำถาม Who are you คุณคือใคร How do you stay so happy? Way too deep, man. Can I have some candy? นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การสนทนานี้ไม่เพียงแต่ให้แคนดี้แต่ยังเพิ่มบรรยากาศฮาโลวีนให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลกเกม ร้านค้า Candy Shop ร้านนี้เข้าถึงได้โดยคุยกับ Happy the Halloween Guy และเลือกหัวข้อที่ สอง จะขายสินค้าต่างๆ ที่ใช้แคนดี้เป็นสกุลเงิน รวมถึงคลาสพิเศษ ไอเทมบางอย่างอาจรออัปเดตส่วนที่ สาม สำหรับมือใหม่ มันเหมือนตลาดเล็กในป่าที่คุณแลกของจากความสำเร็จของคุณลองสำรวจดูว่ามีอะไรน่าสนใจ คลาสอาชีพ Trick or Treater คลาสพิเศษนี้ ลิงก์รายละเอียด https colon slash slash www online station net slash pc console game slash เก้าเก้าสองศูนย์เจ็ดหก ชื่อไทยว่า นักรับขนมลูกกวาด ได้จากร้าน Candy Shop ด้วยราคา สามสิบ แคนดี้คุณสมบัติระดับต่างๆ ได้แก่ ระดับ หนึ่ง ได้แคนดี้ สี่ อันต่อบ้านใน Trick or Treat ระดับ สอง เพิ่มโอกาสได้ trick มากกว่า Treat ระดับ สาม อัตราการ drop หรือค้นหาเทียนฮาโลวีนสูงขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้ง บางคนบอกว่าการใช้แคนดี้ สามสิบ อันเพื่อคลาสนี้คุ้มค่าแต่คนอื่นเห็นว่ามันแพงสำหรับผู้เล่นใหม่ คุณเห็นด้วยหรือไม่ แชร์ความเห็นของคุณ ส่วนที่ สอง Potion Making ส่วนที่ สอง คือ Potion Making หรือการปรุงน้ำยาคุณจะผสมวัตถุดิบต่างๆ ในหม้อปรุงยาที่ตั้งอยู่ใน map เพื่อสร้างเอฟเฟกต์พิเศษที่ช่วยในการผจญภัย มันเหมือนการเป็นนักวิทยาศาสตร์ในป่าที่สร้างเครื่องมือใหม่ๆขึ้นมา การผสมน้ำยา หม้อปรุงยาจะมีสูตรติดอยู่คุณหาวัตถุดิบจาก map หรือซื้อจาก เอ็น พี ซี แล้วผสมได้เลย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทดลองและสร้างสรรค์ คลาสอาชีพ Witch คลาสพิเศษอีกตัวที่มาพร้อมอัปเดตนี้ซื้อได้จากร้าน Candy Shop ด้วย เก้าร้อย Candy คุณสมบัติคือขว้าง potion ใส่ศัตรูเพื่อสร้าง damage และเอฟเฟกต์พิเศษ เหมือนมีเวทมนต์ในมือ แต่หากคิดว่า เก้าร้อย Candy แพงเกินไปคุณคิดว่ามันควรลดราคาหรือไม่ บอกเราหน่อย รออัปเดตเพิ่มเติมรวมถึงส่วนที่ สาม ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เล่นได้ที่ https colon slash slash www roblox com slash th slash game slash เจ็ดเก้าห้าสี่หกสองศูนย์แปดหกสองเจ็ดแปดศูนย์ห้า slash เก้าเก้าขีด next ขีด in ขีด the ขีด forest ติดตามข่าวเกม พี ซี คอนโซลอื่น ๆ ที่ Online Station https colon slash slash www online station net slash pc console game คุณคิดว่าอัปเดตฮาโลวีนนี้จะพลิกโฉมเกม เก้าสิบเก้า Nights in the Forest อย่างไร หรือมีกลยุทธ์อะไรที่คุณอยากแบ่งปัน แชร์ความเห็นและร่วมสนทนากันในคอมเมนต์เลย